สนามเด็กเล่นในโรงเรียนอนุบาล ตอนบ่ายแดดอ่อนๆเด็กๆเล่นกันสนุกสนาน ด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆเด็กชายฟู่เฉินอายุ5 ขวบนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ถือของเล่นที่พังแล้วอยู่ในมือ เด็กผู้ชายอีกสองคนเดินเข้ามาล้อเลียนและแย่งของเล่นจากเขา เด็กชายหนึ่ง เฮนี่มันของเล่นเก่าๆพังๆนายเอามาเล่นทำไมเนี่ยฮ่าฮ่าเด็กชายสองเด็กขี้แยะแบบนายไม่มีเพื่อนหรอก ฟู่เฉินพยายามแย่งของเล่นคืนแต่ก็ถูกผลักล้มจนทะลอกที่ข้อศอกเขาน้ำตาคลอแต่กัดฟันไม่ร้องไห้เจียงอีอีอายุ5 ขวบสวมเดรสลายดอกไม้ถือขนมในมือเดินผ่านมาเจียงอีอีหน้าเศร้าเดินเข้าไปยืนขวางหน้าเด็กชายทั้งสอง หยุดแกล้งเขานะคนเก่งต้องไม่รังแกคนอื่น เด็กชายสองคนหน้าเสียเล็กน้อยก่อนจะเดินหนีไปเจียงอีอียื่นขนมให้ฟู่เฉินเจียงอีอียิ้มอ่อนโยนเศร้า ไม่ต้องร้องนะเราแบ่งขนมให้นายเจ็บไหม ฟู่เฉินเสียงเบาเศร้าไม่ขอบคุณนะทั้งสองนั่งใต้ต้นไม้เจียงอีอีเอาผ้าเช็ดหน้าเล็กๆเช็ดแผลให้ ห้องเรียนอนุบาลหลังเลิกเรียน เย็นวันหนึ่งก่อนที่เจียงอีอีจะย้ายบ้าน เด็กๆเริ่มกลับบ้านทีละคนเจียงอีอีดูเศร้าเล็กน้อยเธอหยิบสร้อยลูกปัดจากเปลือกหอยออกมาแล้วยื่นให้ฟู่เฉิน เจียงอีอีนี่เราทำเองเลยนะเป็นของแทนใจ ถ้านายเก็บไว้ดีๆเราจะได้เจอกันอีกครั้งตอนโต ฟู่เฉินตกใจนิดหน่อยแต่ดีใจมากเศร้า งั้นเราก็ต้องแลกกันใช่ไหม เขาควักกล่องดนตรีจิ๋วจากกระเป๋าเป่าให้เล่นเสียงเพลงแผ่วเบาเป็นกล่องไม้แกะสลักรูปดาวเล็กฮ่าฮ่าฟู่เฉินอันนี้ของฉันให้เธอจะได้จำกันได้ทั้งสองยื่นของให้กันด้วยมือเล็กๆที่สั่นเล็กน้อย เสียงเพลงจากกล่องดนตรียังเล่นเบาๆขณะทั้งคู่สบตากันเจียงอีอียิ้มเศร้าสัญญานะโตขึ้นเราต้องเจอกันอีกฟู่เฉินพยักหน้าเศร้าสัญญาแสงอาทิตย์สีทองสะท้อนบนของแทนใจในมือของทั้งคู่ ด้วยเสียงดนตรีจากกล่องดนตรีเบาๆกลางคืนวันฝนตกก่อนวันย้ายบ้าน เสียงฝนตกเบาๆรถขนของจอดอยู่หน้าบ้านเจียงอีอี เด็กหญิงกำลังร้องให้เธอกอดสร้อยลูกปัดแน่นอยู่ในมือ แม่ของเจียงอีอีรีบเร่งเศร้าอีอีเราต้องไปแล้วลูกไปบอกลาก็ไม่ทันแล้วนะ เจียงอีอีน้ำตาคลอเศร้าแต่หนูสัญญากับเขาไว้ หนูต้องบอกเขาก่อน กล้องตัดสลับมาที่ฟู่เฉินนั่งเงียบๆอยู่บนเตียงจ้องมองกล่องดนตรีจิ๋วในมือ เขาเปิดฟังเสียงเพลงเบาๆด้วยสีหน้าเหงาเหมือนลางสังหรณ์บางอย่าง พี่สาวของฟู่เฉินอายุประมาณ10 ขวบเดินเข้ามาในห้อง เห็นกล่องดนตรีแล้วตาเป็นประกาย ระหว่างฟู่เฉินไปเข้าห้องน้ำเธอแอบหยิบกล่องดนตรีใส่กระเป๋าตัวเอง พี่สาวพึมพำเศร้า น่ารักขนาดนี้ฟู่เฉินเอาไว้คนเดียวไม่ได้หรอก เช้าวันถัดมา ฟู่เฉินตื่นขึ้นมาค้นหาไปทั่วแต่ไม่เจอกล่องดนตรี เขาวิ่งไปหาเจียงอีอีที่สนามเด็กเล่นแต่พบเพียงพื้นที่ว่างเปล่า ฟู่เฉินเสียงสั่นเศร้าอีอี เธอหายไปไหนแล้ว เขากำสร้อยลูกปัดไว้แน่นน้ำตาคลอมองท้องฟ้าที่มืดครึ้มอย่างเงียบงัน บริษัทฟู่กรุ๊ปอาคารสำนักงานสูงในเมือง ปัจจุบันเช้าวันสัมภาษณ์งาน เจียงอีอีแต่งตัวเรียบง่ายถือแฟ้มสมัครงานเดินเข้าล็อบบี้บริษัทอย่างประหม่า เธอมองไปรอบๆอาคารหรูหราสะท้อนความแตกต่างระหว่าง ตัวเธอกับสถานที่ตรงหน้า เจียงอีอีในใจเศร้า ที่นี่คือบริษัทของเขาจริงๆเหรอ ฟู่เฉิน ไปที่ห้องสัมภาษณ์ฟู่เฉินตอนโต นั่งอย่างสง่างามในชุดสูทเข้มหน้านิ่งเย็นชา เขาเปิดแฟ้มดูประวัติพอเห็นชื่อเจียงอีอีเขาชะงักไปชั่วครู่ ฟู่เฉินแววตาเปลี่ยนเล็กน้อยเศร้า คุณชื่อเจียงอีอี เจียงอีอียิ้มเล็กน้อยค่ะ ฟู่เฉินเพ่งมองใบหน้าของเธอเหมือนพยายามนึกถึงบางอย่าง สายตาเขาเลื่อนมองสร้อยคอที่เธอสวม สร้อยลูกปัดเปลือกหอยเก่า ฮ่าฮ่า ฟู่เฉินเสียงเย็นเศร้า คุณรู้ไหมว่าครั้งหนึ่งเคยมีคนหลอกลวงผมด้วยของที่ดูเหมือนของจริง เจียงอีอีงงเศร้าขอโทษค่ะ ฟู่เฉิน คุณได้งานแล้วเริ่มงานพรุ่งนี้ เขาลุกขึ้นโดยไม่ฟังคำพูดใดต่อทิ้งเจียงอีอีไว้กับความงุนงง กล้องแพนไปที่แววตาของเขาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และไม่ไว้วางใจ เจียงอีเดินออกมาจากห้องสัมภาษณ์เธอหยิบสร้อยคอในมือมาดูแล้วพึมพำเบา ฮ่าฮ่า เจียงอีอี นายจำเราไม่ได้แล้วจริงๆ เหรอ วันแรกที่เจียงอีอีเริ่มงาน เจียงอีอีเดินเข้ามาในออฟฟิศอย่างประหม่าพนักงานคนอื่นมองด้วยสายตาสงสัย เพราะเธอได้ตำแหน่งเลขานุการส่วนตัวของประธาน พนักงานหญิงกระซิบกับเพื่อนเศร้า เธอได้งานตำแหน่งนี้ เพราะอะไรนะหน้าตาก็ธรรมดาไม่เหมือนคนมีเส้นเลย เจียงอีอีทำเป็นไม่สนใจและเดินเข้าไปในลิฟต์ ลิฟต์เปิดออก ฟู่เฉินยืนอยู่ด้านในลมหายใจเธอสะดุดเล็กน้อย เจียงอีอีก้มหน้าเศร้าอรุณสวัสดิ์ค่ะ ท่านประธาน ฟู่เฉินน้ำเสียงเย็นชาเศร้าอย่าสาย ถ้าเธอคิดจะทำงานกับฉัน ห้องทำงานฟู่เฉิน เจียงอีอี ต้องจัดแฟ้มกว่า200แฟ้มใหม่ในคืนเดียว ขณะที่ฟู่เฉินนั่งทำงานเงียบๆไม่พูดอะไร ผ่านไปหลายชั่วโมงเจียงอีอียังคงนั่งจัดเอกสารแม้จะง่วงแทบล้ม ขณะนั้นเธอเผลอฟุบหลับไปกับโต๊ะ ฟู่เฉินเดินเข้ามาใกล้มองใบหน้าของเธอเงียบ ฮ่าฮ่า ฟู่เฉิน เธอเหมือนเจียงอีคนนั้นไม่มีผิด แต่ของแทนใจกลับ เป็นของปลอมงั้นหรือ เขาคลุมเสื้อสูทของตัวเองให้เธอโดยไม่รู้ตัวแล้วเดินออกจากห้องเงียบ ฮ่าฮ่า เช้าวันถัดมาเจียงอีอีตื่นขึ้นมาพร้อมเสื้อสูทที่คลุมตัวอยู่ เธองงและมองไปรอบ ฮ่าฮ่าแต่ฟู่เฉินกลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจียงอีอีในใจเศร้า เขาเย็นชาแต่ก็ไม่ใช่คนใจร้ายสินะ ขณะเดินกลับโต๊ะเธอเผลอทำแฟ้มล้มกระจัดกระจาย ฟู่เฉินที่เดินผ่านมาพอดีหยุดก้าว แต่แทนที่จะช่วยกลับพูดด้วยเสียงเรียบ ฟู่เฉิน ถ้าคุณจัดการอะไรเรียบร้อยไม่ได้ ก็ไม่ต้องอยู่ตำแหน่งนี้ เจียงอีอีกัดฟันเศร้า ขอโทษค่ะฉันจะระวังให้มากกว่านี้ เย็นวันนั้นฝนตกหนักเจียงอีอีไม่มีร่มฟู่เฉินขับรถผ่านเห็นเธอกำลังยืนรอฝนหยุด เคล้งเลแต่สุดท้ายลดกระจกลง ฟู่เฉิน ขึ้นมาเดี๋ยวฝนก็หนักกว่านี้ เจียงอีอีตกใจเศร้า ขอบคุณค่ะ ระหว่างทางในรถเงียบอยู่พักใหญ่ ฟู่เฉินจู่ๆพูดขึ้นเศร้า คุณเคยเชื่อในสัญญาวัยเด็กไหม เจียงอีอีชะงักเศร้า เคยค่ะเพราะฉันเคยให้สัญญากับใครคนหนึ่งไว้เหมือนกัน ฟู่เฉินมองเธอจากหางตาใจเต้นแรงแต่ไม่แสดงออก เขาสะกดกลั้นความรู้สึกไม่ให้อ่อนไหวไปมากกว่านี้ รถจอดหน้าอพาร์ตเมนต์ของเจียงอีอีเธอเปิดประตูเตรียมลง เจียงอีอีหันมายิ้มเศร้าขอบคุณที่มาส่งนะคะท่านประธาน คุณไม่ได้เย็นชาอย่างที่ทุกคนว่าเลย ฟู่เฉินนิ่งไม่พูดอะไร แต่เมื่อเธอลงจากรถเขามองตามผ่านกระจกอย่างเงียบงัน ภาพสะท้อนของเธอกับสายฝนตกลงบนกระจกอย่างช้า ฮ่าฮ่า ห้องทำงานฟู่เฉินเวลา วันทำงานช่วงบ่าย ฟู่เฉินกลับมาที่ห้องทำงานหลังจากประชุมยาว เขาเปิดลิ้นชักหยิบสร้อยลูกปัดปลอมที่พี่สาวเคยเอามาคืนให้ขึ้นมาดู เขากำแน่นสีหน้าเย็นชาแปรเปลี่ยนเป็นเจ็บปวดและสับสน ฟู่เฉินถ้าเธอคือเจียงอีอีจริงๆทำไมถึงไม่มีของแทนใจที่แท้จริง หรือเธอแค่แกล้งเหมือนกับคนในอดีต เจียงอีอีกำลังจัดเอกสารในห้องเก็บของเก่าบริษัท เธอสะดุดล้มทำให้กล่องใบหนึ่งหล่นลงมากล่องไม้ตกกระแทกพื้น มันคือกล่องดนตรีจิ๋วของฟู่เฉินตอนเด็ก เธออึ้งเปิดฟังเสียงเพลงเบาๆน้ำตาคลอ เจียงอีอีในใจเศร้านี่มันกล่องดนตรีของเขา แล้วทำไมมันถึงอยู่ที่นี่ ข้างกล่องมีโพสต์อิทเขียนลายมือผู้หญิงว่า เก็บของเก่าไว้จะได้ไม่ต้องรำคาญ เจียงอีอีเริ่มปะติดปะต่อนี่คือของแทนใจที่หายไปในวันนั้น เจียงอีอีถือกล่องดนตรีกลับมาเก็บไว้ในลิ้นชักของตัวเองเธอไม่ได้บอกใคร ร้านอาหารหรูเวลา เย็นวันเดียวกันงานเลี้ยงนักธุรกิจ ฟู่เฉินพาเจียงอีอีไปร่วมงานเลี้ยงของกลุ่มนักธุรกิจในฐานะเลขานุการส่วนตัว เธอแต่งชุดเดรสเรียบหรูสะดุดตาทันทีที่เดินเข้ามาในห้อง แขกหลายคนมองมาอย่างสนใจหนึ่งในนั้นคือ เจิ้นเหวยลูกชายเจ้าของบริษัทคู่แข่งหนุ่มนักธุรกิจมากเสน่ห์ เขาเดินเข้ามาทักเจียงอีอีด้วยท่าทางสนใจ เจิ้นเหวย สวัสดีครับคุณคือเลขานุการของฟู่เฉินใช่ไหม คุณสวยเกินกว่าจะทำงานเอกสารธรรมดานะครับ เจียงอีอี ยิ้มมารยาทเศร้า ขอบคุณค่ะฉันแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ฟู่เฉินยืนอยู่ไม่ไกลเห็นทั้งคู่คุยกันเขาเริ่มรู้สึกไม่พอใจโดยไม่รู้ตัว พอเจิ้นเหวยขอพาเจียงอีอีไปที่บาร์ฟู่เฉินเดินเข้ามาขวาง ฟู่เฉินเสียงเรียบแต่แฝงความห่วงเศร้า เธอมีหน้าที่อยู่ข้างฉันไม่ใช่คุยกับใครก็ได้ เจิ้นเหวยยิ้มยั่วเศร้าโอ ระแวงแบบนี้แสดงว่าเธอคงไม่ใช่แค่เลขาธิการสินะ ฟู่เฉินไม่ตอบแต่คว้าข้อมือเจียงอีอีเบาๆพาออกไปที่ระเบียงโรงแรม เจียงอีอีสะบัดมือเบาๆเศร้าคุณไม่มีสิทธิ์สั่งฉันแบบนั้นฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฟู่เฉินสีหน้าเคร่งเศร้า ฉันไม่ชอบให้ใครมองเธอ เหมือนเธอเป็นของเขา เจียงอีอีจ้องตาเขาเศร้าแล้วคุณละมองฉันเป็นอะไร ทั้งสองจ้องหน้ากันกลางสายลมที่พัดเบาๆเงียบไปครู่หนึ่ง ฟู่เฉินหลบตาสะกดกลั้นคำพูดที่ไม่กล้าบอกออกมา เจียงอีอีเดินกลับเข้าห้องคนเดียวฟู่เฉินยืนพิงราวระเบียงกำลังสับสนในหัวใจตัวเอง สวนสาธารณะกลางเมืองว่าเวลา วันหยุดสุดสัปดาห์ เจียงอีอีล่าพักหนึ่งวันออกไปเดินเล่นลำพังในสวนสาธารณะ เธอเดินผ่านร้านขายของเล่นเก่าและสะดุดตากับตุ๊กตาผ้าหมีสีฟ้าแบบเดียวกับที่เธอเคยให้ฟู่เฉินในวัยเด็ก เธอเดินเข้าไปมองใกล้ๆแล้วเผลอพูดกับเจ้าของร้าน เจียงอีอีเสียงเบาเศร้าตุ๊กตาแบบนี้ เคยให้ใครคนหนึ่งตอนเด็กเขาช่วยฉันไว้ เจ้าของร้านยิ้มเศร้า เด็กคนนั้นคงสำคัญกับเธอมากเลยสินะ เธอยิ้มเศร้าหยิบตุ๊กตานั้นขึ้นมาอย่างอ่อนโยน ในขณะเดียวกันฟู่เฉินขับรถผ่านมาโดยบังเอิญ และเห็นเธออยู่หน้าร้านเขาชะลอรถลงทันที เธอเดินออกมาพร้อมตุ๊กตาในมือไม่รู้เลยว่ามีคนแอบมอง ภาพซ้อนในความทรงจำของฟู่เฉินย้อนกลับมา เด็กหญิงในชุดแดงที่ยื่นตุ๊กตาหมีให้เขา ฟู่เฉินในใจสีหน้าตกใจเศร้า ตุ๊กตานั่น เธอคือเจียงอีอีจริงๆงั้นเหรอ เขาขับรถออกไปเงียบๆยังไม่กล้าเผชิญหน้า รู้ตัวว่าตนเองอาจเข้าใจผิดมาตลอด บ้านเก่าของฟู่เฉินห้องนั่งเล่นเวลา ค่ำวันเดียวกัน ฟู่เฉินกลับมาที่บ้านเก่าเจอพี่สาวเขาฟู่เหมยนั่งจิบไวน์อยู่ในห้องนั่งเล่น เขาเปิดบทสนทนาด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฟู่เฉิน ตอนนั้นของแทนใจที่ฉันให้เจียงอีอีไปเธอเอามันไปใช่ไหม ฟู่เหมย ยิ้มเจ้าเล่ห์เศร้า ก็แค่ของเล่นเด็กๆ นายจะใส่ใจอะไรนักหนา ฟู่เฉินสีหน้าเครียดเศร้า เพราะของชิ้นนั้นฉันเข้าใจผิดว่าเธอคือคนปลอมมาตลอดหลายปี ฟู่เหมย ยักไหล่เศร้า ฉันก็แค่ไม่อยากให้นายยึดติดกับใครจากอดีต เด็กคนนั้นไม่มีอะไรพิเศษหรอก ฟู่เฉินเสียงเย็นเศร้า เธอสำคัญกับฉันมากและวันนี้ฉันคิดว่า ฉันกำลังจะเสียเธอไปอีกครั้ง ฟู่เหมยนิ่งไปไม่คิดว่าน้องชายจะพูดแบบนี้ เธอเริ่มรู้สึกผิดแต่ปิดบังไว้ ฟู่เฉินเดินออกจากบ้านทันทีตัดสินใจมุ่งหน้าไปหาเจียงอีอี โดยไม่ลังเลอีกต่อไป เจียงอีอีกำลังนั่งอยู่ในห้องดูกล่องดนตรีที่เจอวันก่อน ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้น ฟู่เฉินยืนอยู่ตรงหน้าเธอประหลาดใจ เจียงอีอี คุณมาทำไมคะ ฟู่เฉินมองเธอจริงจังเศร้า ฉันมีเรื่องอยากพูด เรื่องของเราในอดีต แววตาเจียงอีอีเริ่มสั่นไหว ฟู่เฉินยืนอยู่หน้าเจียงอีอีใบหน้าจริงจังแววตาฉายแววเจ็บปวดและสำนึก เจียงอีอียังคงตกใจไม่เข้าใจว่าเขาจะพูดอะไร เจียงอีอีน้ำเสียงระวังตัวเศร้า คุณจะพูดเรื่องอะไร ฟู่เฉินช้าๆแต่น้ำเสียงมั่นคงเศร้า ของแทนใจมันไม่ได้หายไปแต่ถูกขโมยไป โดยคนใกล้ตัวฉันเอง เจียงอีอีเบิกตากว้างเธอไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้จากปากเขา ฟู่เฉินพูดต่อเศร้าฉันเข้าใจผิดมาตลอด ฉันคิดว่าเธอคือคนที่ลืมสัญญา แต่จริงๆแล้วฉันต่างหากที่ทิ้งเธอไว้ข้างหลัง เจียงอีอีเสียงสั่นเศร้าแล้วตอนนี้ล่ะคะคุณต้องการอะไรจากฉัน เขาเงียบไปสักพักแล้วมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ฉันอยากเริ่มต้นใหม่ ในฐานะผู้ใหญ่สองคนที่จดจำกันได้แล้ว เจียงอีอีหลบสายตาน้ำตา เธออยากจะเชื่อใจเขาแต่หัวใจยังลังเล เจียงอีอีเปิดลิ้นชักหยิบกล่องดนตรีออกมา เธอเดินมายื่นมันให้เขา เจียงอีอี นี่คือของที่ฉันเก็บไว้เสมอ ฉันก็ไม่เคยลืมคุณเช่นกัน ทั้งสองสบตากันเงียบๆ ไม่มีคำพูดใดแต่บรรยากาศ เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เก็บมานาน ลานจอดรถของบริษัทเวลา เย็นวันต่อมา ฟู่เฉินและเจียงอีอีกำลังเดินกลับหลังประชุม ท่ามกลางบรรยากาศปกติจู่ๆรถตู้คันหนึ่งพุ่งเข้ามา ใกล้พวกเขาอย่างรวดเร็ว ฟู่เฉินตะโกนเศร้า ระวัง เขาไม่คิดชีวิตโผล่เข้าไปดันเจียงอีอีออกให้พ้นทาง ตัวเองถูกชนเข้าที่ไหล่เต็มแรงล้มลงกับพื้น คนขับรถหลบหนีไปทันทีเจียงอีอีรีบวิ่งเข้าไปหาเขา เจียงอีอีน้ำตาไหลเศร้าคุณเป็นยังไงบ้าง ฟู่เฉิน ฟู่เฉิน ฟู่เฉินพยายามลุกขึ้นแม้จะเจ็บมาก เขามองเธอแล้วยิ้มบาง ฮ่าฮ่าฟู่เฉินเสียงแผ่วเศร้าขอแค่เธอปลอดภัย ฉันก็พอแล้ว เจียงอีอีร้องไห้ไม่หยุดรีบพาเขาไปโรงพยาบาล เหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เธอรู้ว่าเขารักเธอจริง เช้าวันถัดมาหลังเหตุการณ์รถพุ่งชน ฟู่เฉินนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยแผลที่ไหล่ถูกพันไว้เรียบร้อย เจียงอีนั่งอยู่ข้างเตียงคอยเปลี่ยนผ้ากอซและป้อนยาอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าเขาลืมตาขึ้นมาเห็นเธอหลับฟุบอยู่กับขอบเตียง ใบหน้าเธอดูเหนื่อยและซีดจางเพราะดูแลเขาทั้งคืน ฟู่เฉินในใจสายตาอ่อนโยนเศร้า ขอโทษ ที่ปล่อยให้เธอต้องเจ็บแบบนั้นมาตลอด เขายื่นมือไปเกลี่ยผมเธอเบาๆเจียงอีรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาพร้อมน้ำตาคลอ เจียงอีอีเสียงแผ่วเศร้า คุณไม่ควรเสี่ยงแบบนั้นเพื่อฉัน ฟู่เฉินแต่ฉันยอมเสียทุกอย่าง ถ้ามันจะช่วยปกป้องเธอได้อีกครั้ง เธอจับมือเขาแน่นเงียบอยู่นานก่อนจะพูดออกมา เจียงอีอี ฉันกลัวจะเชื่อใจคุณอีกครั้ง แต่ฉันกลัวเสียคุณไปมากกว่า ฟู่เฉินยิ้มบางๆน้ำตาคลอเบ้าเขากุมมือเธอไว้ไม่ต้องพูดคำว่ารัก แต่สายตาและการกระทำของเขาชัดเจนกว่าอะไรทั้งสิ้น บ่ายวันเดียวกัน ในขณะที่เจียงอีอีกำลังเดินไปซื้อของให้ฟู่เฉิน เธอเจอฟู่เหมยพี่สาวของเขายืนรออยู่ที่ทางเข้าโรงพยาบาล สีหน้าดูเย้ยหยันและเจือความไม่พอใจ ฟู่เหมย เก่งดีนี่นะทำให้ฟู่เฉินยอมเอาชีวิตเข้าแลกให้ เจียงอีอี ระวังตัวเศร้า ฉันไม่เคยต้องการให้เขาเจ็บ ต่างจากคุณที่เคยพรากของแทนใจระหว่างเรา ฟู่เหมยหัวเราะเบาๆมองเธออย่างเหนือกว่า ฟู่เหมย รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงทำแบบนั้น เพราะฉันรู้ว่าถ้าเขาได้เจอเธออีกครั้ง ฉันจะเสียเขาไปแน่นอนเจียงอีอี เสียงนิ่งแต่แข็งแรงเศร้า คุณไม่ได้เสียเขาให้ฉัน แต่คุณไม่เคยได้เขามาตั้งแต่แรก ฟู่เหมยชะงักสีหน้าเปลี่ยนจากเยาะเย้ยเป็นเจ็บลึก เจียงอีอีเดินผ่านเธอไปโดยไม่หันกลับมา ค่ำหลังฝนตกหนักฟู่เฉินออกจากโรงพยาบาลก่อนกำหนด เพราะรู้ว่าเจียงอีอีตั้งใจจะหนีไปโดยไม่บอกลา เขาขับรถตามหาเธอจนเจอที่หน้าสถานีรถไฟ ฝนเริ่มตกลงมาอย่างหนัก เจียงอีอีกำลังลากกระเป๋าใบเล็กๆเดินออกมาอย่างรีบเร่ง ฟู่เฉินจอดรถแล้ววิ่งฝ่าฝนเข้าไปหาเธอ ฟู่เฉินตะโกนเศร้าเจียงอีอี อย่าไป เธอหยุดเดินน้ำตาผสมกับฝนหันกลับมาช้า ฮ่าฮ่า เจียงอีอี เสียงสั่นเศร้า คุณจะมาทำให้ฉันลังเลอีกทำไม ฉันไม่อยากเป็นจุดอ่อนของคุณ ฟู่เฉินเดินเข้ามาใกล้เศร้า เธอไม่ใช่จุดอ่อนของฉันแต่เป็นเหตุผลเดียว ที่ทำให้ฉันอยากสู้ต่อไปในชีวิตนี้ เขายื่นมือไปจับมือเธอแน่นไม่ยอมปล่อย ฟู่เฉินสายตาแน่วแน่เศร้า ฉันรักเธอรักตั้งแต่เด็กรักตอนนี้และจะรักตลอดไป อย่าหนีอีกเลยอยู่กับฉันได้ไหม เจียงอีอีร้องไห้สะอึกสะอื้นพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า แล้วโผล่เข้ากอดเขาแน่นท่ามกลางสายฝน ทั้งสองกอดกันแนบแน่นเหมือนหัวใจได้กลับมารวมกันอีกครั้ง ห้องประชุมบริษัทยักษ์วันรุ่งขึ้น ฟู่เฉินพาเจียงอีอีกอลับไปยังบริษัท และตั้งใจจะเปิดเผยความสัมพันธ์ อย่างตรงไปตรงมาในที่ประชุมผู้ถือหุ้น แต่สิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นพี่สาวของเขาฟู่เหมย กลับมาในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่พร้อมยื่นข้อเสนอที่ช็อกทุกคน ฟู่เหมย ถ้านายยังดื้อดึงจะคบกับผู้หญิงคนนี้ ฉันจะถอนหุ้นทั้งหมดออกจากบริษัท และขายให้บริษัทคู่แข่งทันที ห้องประชุมเงียบกริบฟู่เฉินนิ่งไปชั่วครู่ เจียงอีอีลุกขึ้นพูดเศร้า คุณไม่จำเป็นต้องเสียทุกอย่างเพื่อฉัน ฟู่เฉินมองตาเธอเศร้า ฉันยอมเสียบริษัทแต่จะไม่มีวันเสียเธออีกครั้ง เขาหยิบแฟ้มเอกสารแล้วโยนมันลงบนโต๊ะ ฟู่เฉิน ฉันมีทางเลือกอื่น ฉันเตรียมแผนสำรองไว้แล้ว หุ้นของคุณจะไม่มีผลต่อทิศทางบริษัทอีกต่อไป ทุกคนตะลึงฟู่เหมยกัดฟันแน่นรู้ว่าถูกตัดเกมอย่างหมดทางสู้ เจียงอีอีมองฟู่เฉินด้วยความทึ่งและน้ำตาซึม เธอรู้แล้วว่าเขาไม่ได้พูดเล่น เขาเลือกเธอจริง ฮ่าฮ่า1 สัปดาห์หลังเหตุการณ์ในห้องประชุม หลังจากฟู่เหมยถอนหุ้นและความวุ่นวายภายในคลี่คลาย ทุกคนคิดว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยความสุขแต่ไม่ เจียงอีอีขอหยุดความสัมพันธ์ ชั่วคราว เธอยื่นจดหมายลาออก และเดินจากไปโดยไม่บอกเหตุผลชัดเจน ฟู่เฉินนั่งอยู่คนเดียวในห้องเขาถือจดหมายลาออกของเจียงอีอีอยู่ในมือ ใบหน้าของเขาไม่โกรธไม่เสียใจ แต่ว่างเปล่า เหมือนคนที่ถูกทิ้งไว้ในความมืด ฟู่เฉินเสียงในใจเศร้า เธอบอกให้ฉันพิสูจน์ว่ารักคือการปล่อยให้คนที่เรารัก ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เธอเลือก แต่ถ้าเธอหายไปจากโลกของฉันแบบนั้นยังเรียกว่าความรักได้อยู่ไหม เธอย้ายมาอยู่เงียบๆและไปสอนเด็กๆในโรงเรียนชนบท แววตาเธอเต็มไปด้วยความเศร้าแต่สงบ เธอบอกตัวเองว่าขอแค่เขามีความสุขเธอก็พอใจแล้ว เจียงอีอีเขียนจดหมายเศร้า ฟู่เฉินหากวันหนึ่งคุณยังเชื่อในรักของเรา จงหาฉันให้พบไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน1 เดือนผ่านไป ฟู่เฉินยังคงตามหา เขาไปที่สถานที่ที่เคยมีความทรงจำร่วมกัน สถานรับเลี้ยงเด็กที่เคยอยู่ร้านเก่าในตลาด ทุกแห่งที่เขาไปมักจะมีเบาะแสบางอย่าง จากเจียงอีอีทิ้งไว้เหมือนเธออยากให้เขาหาเจอ สถานรับเลี้ยงเด็กกลางทุ่งดอกไม้ ช่วงบ่ายอากาศแจ่มใสฟู่เฉินขับรถมาถึงเขาเดินช้าๆเข้าไป เห็นเด็กๆกำลังวิ่งเล่นอยู่ และที่ตรงมุมลานเจียงอีอี กำลังนั่งอ่านนิทานให้เด็กฟัง เธอเงยหน้าขึ้นมาเห็นเขา น้ำตาไหลทันทีโดยไม่ต้องพูดอะไร ฟู่เฉินเดินเข้าไปหาเธอเศร้า ฉันพิสูจน์ให้เธอเห็นแล้วว่าฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ ตอนนี้ได้เวลาที่เธอกลับบ้านกับฉันแล้วหรือยัง เจียงอีอีพยักหน้าเธอวิ่งเข้าไปกอดเขา เด็กๆปรบมือรอบๆราวกับเป็นฉากจบของนิทานเรื่องหนึ่ง สวนดอกไม้ในชนบทที่เคยเป็นสถานที่เล่นด้วยกันในวัยเด็ก ช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกดิน สวนดอกไม้ที่กำลังบานสะพรั่งล้อมรอบด้วยดอกไม้สีขาวและสีพีชมีซุ้มดอกไม้ประดับเรียบง่ายแต่สวยงามเหมือนเทพนิยาย แขกที่มาร่วมงานล้วนเป็นเพื่อนสนิทครอบครัวเด็กกำพร้าที่ทั้งคู่เคยผูกพัน รวมถึงเด็กๆจากโรงเรียนของเจียงอีอี เสียงเพลงเปียโนเบาๆดังขึ้นฟู่เฉินยืนอยู่หน้าแท่นพิธีในชุดสูทสีงาช้าง เขามองไปทางทางเดินที่ปูด้วยกลีบดอกไม้เจียงอีอีปรากฏตัวในชุดเจ้าสาวสีขาวสะอาดตา ผ้าคลุมหน้าบางเบาปลิวตามลม เธอเดินเข้ามาพร้อมกับเด็กหญิงตัวน้อยสองคนที่โปรยดอกไม้ สายตาของเธอกับเขาสบกันไม่มีคำพูดใดๆ แต่หัวใจกำลังพูดอยู่เต็มที่ พิธีแลกคำสัญญา พิธีกรกล่าวเพียงไม่กี่ประโยคก่อนยื่นไมค์ให้เจ้าบ่าว ฟู่เฉินจับมือเธอไว้แน่นเศร้า ครั้งแรกที่เจอเธอฉันยังตัวเล็กเกินกว่าจะปกป้องใคร แต่วันนี้ฉันสัญญาว่าจะปกป้องเธอด้วยชีวิตที่เหลืออยู่ เจียงอีอีกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวยิ้มทั้งน้ำตา เจียงอีอี ฉันเคยกลัวความรักเพราะมันเคยทำให้ฉันเจ็บ แต่เพราะคุณฉันรู้แล้วว่ารักที่แท้จริงคืออะไร วันนี้ฉันไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว ทั้งสองคนสวมแหวนให้กันช้าๆและมั่นคง เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วทั้งสวน ค่ำคืนมาถึงแสงไฟระยิบระยับท่ามกลางต้นไม้ เงาดอกไม้สะท้อนกับแสงไฟสวยงามราวกับฉากฝัน ฟู่เฉินและเจียงอีอีกำลังเต้นรำท่ามกลางเสียงดนตรี เธอพิงไหล่เขาเบาๆเขากระซิบข้างหู ฟู่เฉินจำได้ไหมตอนเด็กเธอเคยบอกว่าอยากแต่งงานในสวนดอกไม้ เจียงอีอียิ้มเศร้า และคุณเคยสัญญาว่าจะเป็นเจ้าบ่าว คนแรกที่รอฉันอยู่ที่ปลายทางเดิน ท้องฟ้าที่มีพลุอกไม้เล็กๆระเบิดเป็นรูปรูปหัวใจ เสียงหัวเราะและเสียงดนตรียังคงดังเบาๆขณะที่ฉากจบปิดลงด้วยข้อความ รักแท้ไม่เคยสาย ถ้าใจยังจำกันได้